แค่เห็นด้านหลังก็รู้แล้วว่าเธอสวยมากๆ มีเคล็ดลับดูแลผิวอย่างไร ผิวที่แตกแห้ง เป็นขุย ด่างดำ คัน และมีผื่นแดง อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ ผิวแห้งและแตกมักเกิดจากการสูญเสียน้ำมันธรรมชาติที่ทำหน้าที่เก็บความชุ่มชื่นในชั้นผิว เมื่อผิวขาดน้ำมันก็จะทำให้ผิวแห้ง ตึง และแตกเป็นขุย อีกทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีแรงๆ อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองและก่อให้เกิดผื่นแดง นอกจากนี้การใช้ชีวิตประจำวันในสภาพอากาศที่แห้ง หรือการอาบน้ำอุ่นมากเกินไปก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผิวแห้งได้เช่นกัน วิธีแก้ปัญหาผิวแห้งแพ้ง่าย หนึ่ง หลีกเลี่ยงน้ำร้อน การอาบน้ำที่อุณหภูมิสูงจะทำให้ผิวสูญเสียน้ำมันธรรมชาติ ควรใช้ฝักบัวที่น้ำอุ่นหรือเย็นเพื่อลดการระคายเคือง สอง เพิ่มความชุ่มชื่น ใช้ครีมหรือโลชั่นที่มีส่วนผสมของสารให้ความชุ่มชื้นหลังอาบน้ำ เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นและฟื้นฟูผิวให้กลับมีสุขภาพดี สาม เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ปราศจากสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่น สบู่ที่ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน สี และแอลกอฮอล์ สี่ บำรุงผิวด้วยสารสกัดธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น ใบบัวบก อะโวคาโด คาโมไมล์ ว่านหางจระเข้ และมะละกอ สามารถช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง ลดการระคายเคือง และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่ว่าผิวจะผ่านอะไรมา หากได้รับการดูแลที่เหมาะสม ก็สามารถฟื้นฟูกลับมาสวยงามได้อย่างแน่นอน ด้วยเคล็ดลับการดูแลผิวที่เรานำเสนอในวันนี้ คุณสามารถกลับมามีผิวที่สวยเรียบเนียนได้ มั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลัง ผิวของคุณจะสวยจนทุกคนต้องทึ่ง
บำรุงผิวที่คุณรักด้วย สวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา